ในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางทุ่งนากว้าง เด็กชายคนหนึ่งลืมตาตื่นตั้งแต่เช้า ตื่นเถอะลูก วันนี้มีงานเยอะนะ ครับแม่แป๊บเดียวเอง เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องสู้ เราจะไม่ยอมแพ้ น้ำเย็นจากตุ่มสะท้อนแสงเช้า เด็กชายตักขึ้นล้างหน้า เปิดเช้าวันใหม่อย่างตั้งใจ ลูกแม่เก่งที่สุดเลย น้อยต้องช่วยแม่ให้ได้ทุกวันครับ เส้นทางที่เต็มไปด้วยฝุ่นและแดด เด็กชายหาบของเคียงคู่ผู้เป็นแม่ ไม่บ่นสักคำ เหนื่อยจังเลยแม่ แต่ไม่เป็นไร อดทนนะลูก เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้น
วันนี้น้อยมาขายของด้วยเหรอ เก่งจริง
ครับ จะช่วยแม่ทุกวันเลย ตลาดเช้าคึกคัก แต่น้อยตั้งใจทำหน้าที่ ไม่สนเสียงล้อเลียนหรือสายตาใคร ทุกเหรียญที่ได้มามีค่าทั้งนั้นลูก แม่จะไม่ลำบากนานหรอกครับ ฝนก็ไม่ทำให้เราหยุดได้นะแม่ ใช่ลูก คนจะรวยต้องอดทน แม้ฝนจะเทลงมาไม่หยุด ร่มก็ไม่มี แต่รอยยิ้มยังอยู่บนใบหน้า หนาวไหมลูก มานั่งใกล้ไฟเร็ว แค่มีแม่อยู่ก็อุ่นแล้วครับ
ในนี้มีเรื่องเล่าของคนที่ไม่ยอมแพ้ ลองอ่านดูนะ
สมุดเล่มเก่าแต่เต็มไปด้วยเรื่องใหม่ที่สร้างแรงใจให้เด็กน้อย ถ้าเขาทำได้เราก็ทำได้ ใต้แสงตะเกียง ความฝันของเด็กคนหนึ่งเริ่มชัดเจนขึ้นทุกหน้า เราจะเริ่มเก็บเองด้วย เด็กน้อยเริ่มมีเป้าหมายของตัวเอง ทีละเหรียญ ทีละก้าว ลูกแม่โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เพราะแม่อดทนผมถึงเป็นแบบนี้ เห็นไหมน้อย ความพยายามไม่เคยทรยศใคร ขอบคุณที่ผมไม่ยอมแพ้ครับ จำไว้นะ ถ้าอยากรวยต้องอดทน
ครับพี่น้อย จากเด็กน้อยผู้แบกของสู่พี่ชายที่สอนน้อง เขาแบ่งปันความอดทนให้รุ่นต่อไป ความเหนื่อยของแม่กลายเป็นพลังของลูก บางครั้งความรวยไม่ใช่แค่เงินทอง แต่คือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ อดทนคือพลังที่เปลี่ยนชีวิตคนธรรมดาให้ยิ่งใหญ่ได้เสมอ